มาแล้วครับขบวน 518 นะฮะ เมื่อวาน ไม่ได้ถ่ายเนี่ย จะไปถ่ายอยู่นะแต่ว่าไม่ทันไปดักที่บ้านแฮดนะฮะ <laughs> มาก่อน 416 นะ ไปแล้วครับขบวน 518 ผ่านตรงผมถ่ายนี่ 8:27 นาทีนะฮะ โอ้ 416 นี่ไล่ตูดมาเลยนะฮะวันนี้